สวัสดีครับวันนี้มีรถมานำเสนอครับเป็นเวฟร้อยห้าเอสหัวเถิกครับผมเดิมๆสนิทมาจากโรงงานครับผม มีสนิมนิดหน่อยครับ
สนิมนิดหน่อยสนิม
เดิมๆครับแต่เดิมๆครับผม
เดิมๆเลยฮะ
เดิมๆทั้งคันครับ
เดิมทั้งคันครับ
ครับผม
อืม
ล้อมีสนิมนิดหน่อยครับผุๆนิดหน่อยแต่ขับได้ปกติ
ฝุ่นนิดหน่อยขับได้ปกติครับผม
ครับผมขับได้ปกติ
ร้อยกิโลสบาย
มารีวิวเครื่องครับผมเดี๋ยวตัดเครื่องกันก่อนนะครับ
สตาร์ทเครื่องให้ฟังหน่อย
นิ่มๆครับผม
นิ่มๆไหมฮะ
นิ่มๆครับ นี่ดังข้อท่อรั่วครับผม
ขอท่อรั่วนิดหน่อยสนิมนิดหน่อยนิดหน่อยครับ
ครับผม ระบบไฟครับผม
ระบบไฟฮะ ระวังไฟช็อตนะ
ไฟช็อตครับผมแผงหน้าไฟช็อต
ไฟช็อตฮะ ไฟช็อตนิดนึง
แล้วก็ ไฟเลี้ยวออกอยู่ครับผม
ไฟเลี้ยวออกฮะออก
ไฟตาดำปิ๊ปีครับมันขาดครับผม
ดังปิ๊ปีมันขาดนะเออ
ก็ออกนะครับนิดนึงดีเลยตายครับ
ครับผม คันนี้คันนี้ได้มาเท่าไหร่ฮะ
คันนี้ได้มาสองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้า
ครับผม
โอ้โหสองหมื่นห้า
ขายหมื่นสามห้าร้อย
หมื่นสามห้าร้อยไม่เอาอะไรเลย
ไม่เอาอะไรเลยครับ
ไม่เอาอะไรเลยฮะ
ขายขาดทุนผมขายครับขายได้กำไรผมไม่ขายครับ
ครับ นี่
คารมร้านผมครับผม
ครับ
ขอบคุณครับผม
ฝากไว้หน่อยนะฝากร้านหน่อยฝากร้านหน่อย
ฝากละ ฝากร้านนะครับบิ๊กรถห้างครับผม
วิลว่าง
บ้านแรก นี่ครับมีความนิดหน่อยครับ
มีความนิดหน่อยฮะ
เครื่องดีครับผมเงียบๆครับ
เครื่องดีฮะเครื่องดีฮะ
มาดูเครื่องครับผมดูเครื่องหน่อยฟังเสียงเครื่องครับผมเงียบ ดูรอบรอบมันรั่วครับนิดหน่อย
เดิมทั้งคัน
เรื่องกันครับผม
เดิมศูนย์เลย
ครับผมกล่องครับไปครับ